หยุดปรุงจิตนะครับหยุดปรุงจิตเพราะว่าการปรุงจิตนี่ทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นนะครับสรรพสิ่งสรรพสัตว์สรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัย ก็เกิดจากการที่ไปปรุงจิตนะครับปรุงจิตมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นะครับทุกข์ แล้วก็จะเป็นตัณหาเป็นทิฏฐิมานะอุปทานอวิชชา ซึ่งการที่เราหยุดปรุง จิตนั้นหยุดปรุงแต่งจิตนั้นเพื่อที่จะให้ ไม่มีการเกิดของจิต นะเป็นภพเป็นชาติเพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดความเพลินพอใจอยากใคร่ในสิ่งปรุงแต่ง ไม่ให้กำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาไม่ให้โลภโกรธหลง ก็ต้องหยุดนะครับหยุดปรุงแต่งจิต เพื่อจะเอาวิชาความรู้เอางานเอาเงิน เอาคนเอาสัตว์เอาวัตถุกามกิเลสกาม หรือว่าเอากามภพรูปภพอรูปภพ ที่อยู่ที่เกิดที่อาศัยธาตุขันธ์อายตนะเครื่องอุปโภคบริโภค เพื่อความเกิดอยู่ตาย ซึ่ง มันก็ทุกข์หมดเลยนะครับเมื่อมีการเกิด ฉะนั้นการหยุดปรุงแต่งจิตนะครับหยุดการเกิดสร้างภพสร้างชาติสร้างตัวตนสร้างสัตว์สร้างบุคคล หยุดการเกิดก็ต้องหยุดการปรุงแต่งจิตนะครับเพราะว่าถ้าจิตเกิดแล้วมันเป็นการเกิดของความทุกข์นะครับไม่ว่าชาตินี้ชาติหน้าภพนี้ภพหน้าก็ทุกข์หมด เพราะว่าถ้ายังมีการเกิดอยู่ก็ยังมีความแก่เจ็บตายมีความโศกเศร้าคร่ำครวญพิแรมพัน ความไม่สบายกายไม่สบายใจอยู่ ซึ่งก็เกิดจาก การที่ไปปรุงแต่งจิตให้มีการเกิดขึ้นนี่เอง มันก็เลยแสวงหากามแสวงหาภพแสวงหาพรหมจรรย์ นะครับซึ่งมันก็จะไม่พ้นทุกข์นะครับเพราะถ้ายังแสวงหาอยู่ ฉะนั้นการหยุดปรุงแต่งจิตนะครับเป็นการหยุดการแสวงหาในปัจจุบัน อนาคต ซึ่งการแสวงหาในอดีตก็ตามมันก็เป็นทุกข์ได้หมดเพราะว่าการเวียนว่ายตายเกิดนั้น มันเป็นที่ตั้งของความทุกข์เป็นที่เกิดที่อาศัยของความทุกข์ ฉะนั้นการ หยุดปรุงแต่งจิตนะครับก็ไม่ต้องมีทุกข์เกิดทุกข์ตั้งอยู่และทุกข์ดับไป มีแต่ธรรมชาติที่ว่างอยู่ สว่างอยู่สงบอยู่บริสุทธิ์อยู่ ซึ่งมันก็จะไม่เป็นทุกข์นะครับไม่เป็นทุกข์ ไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นกังวล นะครับเพราะว่า ความ ทุกข์ ความสุขความยินดียินร้ายถูกใจไม่ถูกใจพอใจไม่พอใจมันเกิดดับหมด การปรุงแต่งจิตเนี่ยมันจะมีการเกิดดับมีการเกิดดับก็มีทุกข์เกิดดับนั่นเอง มีสังขารปรุงแต่ง ไม่ว่าเราจะปรุงแต่งสังขาร ปรุงแต่งธาตุขันธ์อายตนะปรุงแต่งกาย เวทนาจิตธรรม ทุกสิ่งที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมานั้นมันเกิดดับมันเปลี่ยนแปลงและเป็นทุกข์ในตัวมันเอง การที่เราหยุด ปรุงแต่งจิตนะครับเพราะว่าจิตนี้เป็นสิ่งที่ให้เกิด ทั้งกรรมทั้งกิเลสทั้งวิบากของกรรมกิเลส ซึ่งมันก็ เป็นต้นเหตุของความทุกข์ทั้งปวงนะครับ หยุดปรุงแต่งจิตนะครับจะได้ไม่เป็น ทุกข์ซะเอง จะได้ไม่เป็นกังวลซะเอง ก็จะเมื่อหยุดปรุงแต่งจิตจิตก็หลุดพ้นนะครับความว่างความสว่างความสงบความบริสุทธิ์อิสระ ก็ดำรงอยู่ แต่เมื่อใด ไม่หยุดการปรุงแต่งนะเริ่มริเริ่มที่จะปรุงแต่งจิต มันก็เสียความสว่างก็มืดเริ่มมืดไปเรื่อยๆนะสลัวแล้วก็มืดไป มันก็จะเศร้าหมองนะครับไม่บริสุทธิ์ มันก็จะเล่าร้อนไม่เยือกเย็นมันจะวุ่นวายนะครับไม่ว่าง มันจะเป็นธาตุ นะครับไม่เป็นอิสระ ฉะนั้นการที่เราหยุดปรุงแต่งจิตเสียได้ นะครับก็บริสุทธิ์สะอาดสว่างสงบ นะเป็นอิสระ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหนแค่เราหยุดปรุงแต่งจิตหยุดแสวงหากาม หยุดแสวงหาภพหยุดแสวงหาพรหมจรรย์หยุดแสวงหาโลก หาธรรม นะครับเพราะว่า เมื่อหยุดปรุงแต่งจิตแล้ว จิตนั้นก็ไม่หวั่นไหวไม่กวัดแกว่งนะครับไม่สร้างภพสร้างชาติไม่มโนนะครับไม่มโนไปสู่ความเป็นธาตุเป็นทิพย์เป็นธรรมเป็นแสงสีเสียง เป็นสังขารเป็นเวทนาเป็นวิบาก นะครับเป็นจิตนา นะครับฉะนั้นหยุดปรุงแต่งจิตนะครับจิตหลุดพ้นก็สบายนะครับไม่ต้องคอย ทบทวนทดแทนหรือว่าท่องเที่ยวไปในภพน้อยภพใหญ่ ในการ ไปสัมผัสสัมพันธ์ กับจิตด้วยกันกับใจด้วยกันกับวิญญาณกับอารมณ์ความรู้สึกกับรูปกับนามต่างๆซึ่งมันพัวพันเกี่ยวพันเกี่ยวข้องให้ยุ่งเหยิงให้วุ่นวาย ให้เป็นภาระเป็นปัญหาเป็นกังวลเป็นห่วง นะครับก็คือเป็นทุกข์นั่นแหละ นะครับ ก็จะรู้สึกว่าทำไมใครต้องทำกับเราทำไมเราต้องทำกับใครทำไมต้องทำซึ่งกันและกันทำไมเขาต้องทำกัน ซึ่งมันไม่มีใครทำใคร มีแต่จิต นะครับมีแต่จิตที่เราไปปรุงแต่งจิตไป อคติไปลำเอียงไป รักโลภโกรธหลงไปยินดียินร้ายไปสุขไปทุกข์ ไปเมตตากรุณาสงสารผูกมัดผูกพัน นะครับไปยินดียินร้ายไปทนทุกขเวทนานะไปทน ความทุกข์ยากลำบากไม่ได้หรือว่าไปทน เห็นผู้อื่นนะไปเวทนาสงสารไปยินดียินร้ายไปรักชังเกลียดโกรธอิจฉาริษยา ไปทนต่ออารมณ์ความรู้สึกสัมผัสสัมพันธ์ต่อโลกไม่ได้ ฉะนั้นการที่เรา หยุดปรุงแต่งจิตนี่เอง มันก็วางอยู่แล้ว มันก็ว่างอยู่แล้ว มันก็เฉยหยุดอยู่แล้ว นิ่งอยู่แล้ว มันก็สงบอยู่แล้ว มันก็ไม่มีการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น ชิงสุขชิงทุกข์ ชิงสุขก่อนหาม หรือว่าอวดดีอวดเด่นอวดดัง อวดมั่งอวดมีนะครับ หรือว่าไปเผลอเพลิน อยู่กับความดีเด่นดังมั่งคั่งร่ำรวยความสุขสะดวกสบาย ซึ่งทุกอย่างแหละมันก็คือจิตปรุงแต่งไปปรุงแต่งจิตเขาจิตเราพอสุดท้าย ก็ทุกข์นะทุกข์เพราะว่าไปรักษาสภาพนั้นไม่ได้ ไปทำให้อยู่อย่างนั้นมั่นคงมั่งคั่งหรือว่า คู่ควรอยู่ตลอดเวลาไม่ได้มันชั่วครั้งชั่วคราวชั่วขณะ ทุกอย่างแล้วก็แล้วไป ไม่มีอะไรจะต้องเป็นภาระ เป็นปัญหา หรือว่าเป็นเรื่องเป็นราว นะครับหรือว่าเป็นทุกข์ ฉะนั้นการหยุดปรุงแต่งจิตนะหยุดปรุงแต่งจิต เมื่อหยุดปรุงแต่งจิตแล้วไม่ต้อง ร้องนะครับไม่ต้องหัวเราะไม่ต้องเสียใจเสียใจไม่ต้องภูมิใจไม่ต้อง ภาคภูมิใจหรือว่าไม่ภาคภูมิใจ นะครับไม่ต้องสูงสุดหรือว่าตกต่ำ นะครับไม่ต้องขึ้นที่สูงที่ต่ำไม่มีการไปการมานะครับไม่ต้องมีการทำให้ฟูให้แฟบ ไม่ต้องมีการก่อการทำลายซึ่งกันและกัน ฉะนั้นการที่เราหยุดปรุงแต่งจิตนี่แหละ มันจึงไม่ต้องอ้างธรรมวินัยไม่ต้องอ้างศาสนาไม่ต้องอ้างชาติไม่ต้องอ้าง โลกสังคมชีวิตนะครับไม่ต้องอ้างอะไรเลย ไม่ต้องใช้เหตุใช้ผลไม่ต้องใช้อารมณ์ไม่ต้องใช้ความรู้สึก นะไม่ต้องใช้ความเชื่อความต้องการความหวังความปรารถนา อะไรเลยแค่เราหยุดปรุงแต่งจิต นะครับทุกอย่างก็ว่างสว่างสงบบริสุทธิ์เป็นอิสระทุกอย่างก็เป็นธรรมชาติที่ไม่ต้องปรุงแต่งเป็นธรรมะ ที่ไม่ต้องเติมแต่งนะครับเป็นธรรมดาที่ไม่ต้องพิเศษ ทุกอย่างก็เลยพอดีพอเหมาะพอควรถูกที่ถูกเวลาถูกกาลเทศะ ก็เลยไม่ต้องเบียดเบียนกันโดยธรรมชาติโดยธรรมะโดยธรรมวินัยหรือว่าโดยโลกสมมติโดยโลกธรรม ฉะนั้นการที่เรา หยุดปรุงแต่งจิตนะครับเมื่อหยุดปรุงแต่งจิตได้ ทุกอย่างก็จะ พอเหมาะพอดีพอควรอยู่เสมอ นะครับทุกอย่างก็เป็นไปโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องไป เอาตามใจตามอารมณ์ตามความรู้สึกตามเหตุผลตามความเชื่อความต้องการ หรือว่าตามถูกผิดเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควรใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงซึ่งมันอนิจจังมันไม่แน่นอน ฉะนั้นการที่เรา หยุดปรุงแต่งจิตนะครับมันก็จะต้องไม่ฟุ้งซ่านนะครับไม่ต้องเร่าร้อนไม่ต้องเหงาเซ็งเบื่อหงุดหงิดรำคาญฟุ้งซ่าน ไม่ต้องวุ่นวายหวั่นไหว นะครับไม่ต้องเดือดร้อนกับชีวิตตัวเองชีวิตผู้อื่นหรือว่าสังคมหรือว่าโลกหรือว่าจักรวาล เพราะว่าทุกอย่างมันในที่สุดมันก็เกิดแล้วก็ดับมีแล้วก็หายไป การที่เราหยุดปรุงแต่งจิตเป็นการรองรับโลกชีวิต สังคมธรรมทั้งหลาย โลกทั้งหลายตามความเป็นจริง ทำให้ไม่เคลือบแคลงสงสัยไม่ลังเลสับสนหรือว่าวุ่นวาย นะไม่วิตก นะครับ ฉะนั้นการที่เราหยุดปรุงแต่งจิตก็ไม่ต้องมีจริตนะครับราคะโทสะโมหะวิตกศรัทธาจริตไม่ต้องมี ทุกอย่างมันจะว่างโล่งโปร่งเบาสบายทุกอย่างจะบริสุทธิ์สะอาดทุกอย่างจะสงัดสงบวิเวกอยู่แล้ว นะครับมันวางอยู่แล้วไม่ต้องไปปล่อยวางมันไม่ยึดไม่อยากอยู่แล้วไม่ต้องไปละความยึดความอยากอีกแค่เราหยุดปรุงแต่งจิต นะครับก็จบให้กับธรรมวินัยจบให้กับโลกกับชีวิต จบให้กับสังสารวัฏกับวัฏจักรได้นะครับหยุดปรุงแต่งจิตด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ